ตู่ผู้สือตกตะลึงเล็กน้อยแต่ถ้าว่าเขาเลือกที่จะเชื่อผู้อาวุโสเสียนอย่างชาญฉลาดณจุดนี้เขายังชี้ไปที่ผู้คนของเขาและผู้ที่มาจากจักรวรรดิชิงหลัวให้หนีไปอีกทางหนึ่งพวกเขามีความละเอียดรอบคอบมากในภารกิจนี้พวกเขารีบวิ่งไปที่ถนนและเดินตามเส้นทางที่กำหนดไว้เพื่อพบกับสวีจิวจิวและเว่ยน่าปู่ทวดพวกเราทำสำเร็จหรือไม่เว่ยน่าถามอย่างกังวลตู่ผู้สือรู้สึกรำคาญเล็กน้อยขณะที่เขาตอบว่าไม่การป้องกันของพวกเขาแข็งแกร่งเกินไปหลงเชียวเหยาอยู่ที่นั่นอย่างไร้ยางอายรีบไปกันเถอะข้าเห็นสัญญาณบางอย่างจากโรงเรียนสื่อไหลเค่อก่อนหน้านี้เสียนจือเตือนข้าให้รีบออกจากเมืองพวกเขาต้องเตรียมอะไรบางอย่างไว้พวกเราไปกันเถอะสวีจิวจิวถามว่าผู้อาวุโสตูคนเหล่านั้นจากโรงเรียนสื่อไหลเค่อจะออกไปกับเราไม่ใช่หรือตู่ผู้สือถอนหายใจแล้วตอบว่าเสียนจือกังวลเรื่องความรุ่งโรจน์มากเขาจะไม่ออกไปก่อนที่การแข่งขันจะจบลงโรงเรียนสื่อไหลเค่อชอบคุยโม้ว่าพวกเขาเปิดกว้างแค่ไหนพวกเขาจะไม่จากไปในตอนนี้ไปกันเถอะแต่ถ้าว่าเราไม่สามารถพาคนไปมากเกินไปข้าแน่ใจว่าโรงเรียนสื่อไหลเค่อจะไม่เป็นอะไรมากเมื่อพิจารณาจากความสามารถของพวกเขาลองคิดดูข้าค่อนข้างตื่นเต้นที่จะได้รู้ว่าเซอร์ไพรส์ที่เสียนจือพูดถึงคืออะไรรีบสั่งคนของเจ้าออกไปเดี๋ยวนี้ตกลงสวีจิวจิวก็ไม่รอช้าเช่นกันและออกคำสั่งอย่างรวดเร็วอีกด้านหนึ่งผู้อาวุโสเสียนรีบออกไปพร้อมกับคนอื่นๆจากโรงเรียนสื่อไหลเค่อจางเล่อเชียนพยายามตามเขาให้ทันและพูดว่าผู้อาวุโสเสียนพวกเราจะกลับก่อนดีไหมเดี๋ยวเรายังมีการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ผู้อาวุโสเสียนไม่ลังเลใจเมื่อได้ยินคำพูดของจางเล่อเชียนเจ้าไม่เห็นสัญญาณของเขาเหรอสีเขียวหมายถึงเขาประสบความสำเร็จและสีแดงหมายถึงอันตรายพวกเจ้าควรไปซ่อนตัวอยู่นอกเมืองสักพักแล้วค่อยกลับไปเมื่อฟ้าสางเราจะซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งในเขตชานเมืองด้านตะวันตกและเตรียมเสริมกำลังฮั่ววีเฮาหากมีอะไรเกิดขึ้นกับเขาในการแข่งขันวิศวกรวิญญาณแห่งเมืองรุ่งเรืองเราจะช่วยเขาได้สะดวกฮั่ววีเฮายังคงเข้าร่วมการแข่งขันในเขตชานเมืองของเมืองด้านตะวันตกและนี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่สำคัญที่ว่าผู้อาวุโสเสียนไม่ต้องการไปกลับตู่ผู้สือและคนอื่นๆฮั่ววีเฮาคืออนาคตของโรงเรียนสื่อไหลเค่อจางเล่อเชียนรู้สึกกังวลเล็กน้อยพูดขึ้นว่าแล้วเป้ยเป้ยและเขายังคงอยู่ที่โรงแรมข้าควรไปหาเขาไหมผู้อาวุโสเสียนถอนหายใจเบาๆและพูดว่าเจ้าไม่รอบคอบเพราะเจ้ากังวลมากเกินไปเล่อเชียนเจ้าคิดว่าด้วยความพิถีพิถันของฮั่ววีเฮาเขาจะไม่ได้คิดถึงเป้ยเป้ยหรือไม่สัญญาณที่เขาเพิ่งส่งออกไปหมายถึงอันตรายแต่พวกเขาเพิ่งไปจากที่นั่นนอกจากนี้เขาต้องดำเนินการต่อไปในการแข่งขันวิศวกรวิญญาณแห่งเมืองรุ่งเรืองดังนั้นเขาจะปรากฏตัวอีกครั้งหลังจากการแข่งขันสิ้นสุดลงไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในเมืองก็ตามมีเวลามากเกินไปและมีเวลาพอสำหรับเขาที่จะส่งคนไปหาเป้ยเป้ยระหว่างนี้จางเล่อเชียนกัดริมฝีปากล่างของเธอมันเป็นความจริงเธอไม่ได้คิดอย่างรอบคอบเพราะเธอกังวลมากเกินไปเพราะชายคนนั้นเธอจ้องไปที่ผู้อาวุโสเสียนด้วยดวงตาที่สดใสและมีชีวิตชีวาเธอพูดขึ้นว่าผู้อาวุโสเสียนข้ายังไม่มั่นใจข้าผู้อาวุโสเสียนรู้สึกหมดหนทางเล็กน้อยก็ได้ไปก็ได้แต่ต้องระวังข้าเกรงว่าเมืองนี้อาจจะอยู่ภายใต้กฎอัยการศึกในไม่ช้านี้แล้วเจ้าควรนำเป้ยเป้ยออกจากเมืองโดยเร็วที่สุดเมื่อเจ้าพบเขาจุดนัดพบของเราอยู่ที่ชานเมืองด้านตะวันตกตกลงเสียงของจางเล่อเชียนแทบจะไม่ลดลงก่อนที่เธอจะบินออกไปและหายไปในพริบตาผู้อาวุโสเสียนไม่ได้กังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของเธอนักเนื่องจากจางเล่อเชียนนั้นแข็งแกร่งพอที่จะท้าทายแม้กระทั่งราชธินนามพรหมยุทธ์นอกจากนี้เธอยังเป็นหนึ่งในผู้นำทีมที่เข้ารอบสุดท้ายในการแข่งขันวิญญาจารย์เยาวชนระดับสูง มันจะง่ายกว่าสำหรับเธอที่จะจัดการกับสิ่งต่างๆถ้าเธอไม่ได้สวมหน้ากากเมื่อเธอเข้าไปในเมืองในอีกด้านหนึ่งของเขตชานเมืองด้านตะวันตกในที่สุดคิ้วของเย่วี่หลินก็ผ่อนคลายลงสีสันบนท้องฟ้าเหนือเมืองรุ่งเรืองเปลี่ยนไปอย่างต่อเนื่องคนธรรมดาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นแต่บุคคลผู้มีอำนาจอย่างเขาสามารถเข้าใจได้นี่เป็นเรื่องจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพราะเขาคือพรหมยุทธ์นภาดวงดาวดังนั้นเขาจึงอ่อนไหวต่อทุกสิ่งที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้าโดยธรรมชาติในที่สุดอีกด้านหนึ่งก็สงบลงและดูเหมือนว่าจักรวรรดิจะควบคุมสถานการณ์ได้เย่วี่หลินสนับสนุนสวีเทียนหรันนอกจากนี้เขายังเป็นหนึ่งในคณะกรรมการหลักเมื่อพระราชวังได้รับการออกแบบดังนั้นเขาจึงมีความรู้และความสามารถในการป้องกันของพระราชวังเขามีความเชื่อมั่นอย่างแน่วแน่ว่าแม้ว่าพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดจะมาถึงเหนือพระราชวังของเมืองรุ่งเรืองเขาหรือเธอจะไม่มีช่วงเวลาที่ดีในการต่อต้านกลไกการป้องกันของพระราชวังทั้งหมดที่เกิดขึ้นพร้อมกันกลไกการป้องกันหลักของพระราชวังยังไม่เปิดใช้งานซึ่งหมายความว่าผู้บุกรุกไม่แข็งแกร่งพอที่จะเปิดใช้งานป้อมปราการของพวกเขาแม้ว่าผู้บุกรุกจะอยู่บนท้องฟ้าแต่พระราชวังก็ยังคงสร้างความปั่นป่วนมหาศาลหากพวกเขายิงปืนใหญ่วิญญาณระดับ8และ9จำนวนนับไม่ถ้วนขึ้นไปบนท้องฟ้าและอาจทำให้ประชาชนตื่นตระหนกแต่ตอนนี้ทุกอย่างคลี่คลายลงแล้วจึงหมายความว่าปัญหาได้รับการแก้ไขแล้วความโกรธเกรี้ยวในเมืองสงบลงแต่การแข่งขันเริ่มกระตุ้นความตื่นเต้นของเย่วี่หลินเวลาที่กำหนดของรอบเกินครึ่งหนึ่งแล้วและจุดนี้สหายที่ชื่อถังอู่ยังไม่ได้เริ่มต้นทำแกนกลางการจัดรูปแบบแม้แต่อันเดียวและการเคลื่อนไหวของเขาดูเหมือนจะช้าราวกับว่าเขาเหนื่อยเล็กน้อยเขายังคงทำงานเกี่ยวกับส่วนประกอบเบ็ดเตล็ดบางอย่างเย่วี่หลินสังเกตเขาอยู่ครู่หนึ่งองค์ประกอบเหล่านั้นทำให้เขารู้สึกสดชื่นสปริงข้อต่อทางกลและทุกอย่างอื่นๆให้แรงบันดาลใจแก่เขาเห็นได้ชัดว่าเยาวชนคนนี้คุ้นเคยกับสิ่งเหล่านี้มากจากวิธีการทำงานของเขาปัญหาเดียวคือไม่ว่าสิ่งเหล่านี้จะซับซ้อนและวิจิตรบรรจงเพียงใดเครื่องมือวิญญาณก็ต้องการแกนกลางการจัดรูปแบบจากการทำงานเย่วี่หลินเป็นวิศวกรวิญญาณระดับ9และเขาสามารถเข้าใจเจตนาของฮั่ววีเฮาได้ตามธรรมชาติหลังจากการสังเกตเขามานานเด็กคนนี้ต้องการใช้ข้อต่อและส่วนประกอบทางกลที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะเพื่อทดแทนแกนกลางการก่อตัวบางอย่างใช่มันต้องอย่างนั้นแต่ถึงกระนั้นเครื่องมือวิญญาณที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ก็ต้องการแกนกลางการก่อตัวมากเกินไปเกินครึ่งของเวลาที่กำหนดไปแล้วดังนั้นเขาจะทำเครื่องมือวิญญาณให้เสร็จได้หรือไม่หากเขายังไม่ได้เริ่มใช้งานเยวี่หลินชอบความเร็วความมั่นคงและเทคนิคของเยาวชนคนนี้นี่เป็นเรื่องจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพราะเด็กคนนี้ที่เป็นคนพิการร่างกายของเขาอ่อนแอแต่เจตจำนงของเขาแข็งแกร่งและสิ่งนี้ทำให้เยวี่หลินเคลื่อนไหวมากขึ้นเขาต้องการรับเด็กคนนี้เป็นศิษย์ของเขาแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าฮั่วหวีเฮาได้เรียนรู้ทักษะของเขามาจากที่ใดแต่เย่วี่หลินก็เป็นเหมือนยักษ์ในหมู่มนุษย์ในโลกของวิศวกรวิญญาณเขาไม่กลัวว่าฮั่ววี่เฮาจะไม่เต็มใจที่จะเป็นศิษย์ของเขาแต่เขาเริ่มกังวลกับเด็กหนุ่มคนนี้เมื่อเวลาผ่านไปเป็นไปได้ไหมที่เด็กหนุ่มคนนี้จะถูกกำจัดออกจากรอบนี้ถึงแม้ว่าเขาจะมีมาตรฐานที่น่าประทับใจเช่นนี้แต่เขาไม่สามารถทำให้เครื่องมือวิญญาณของเขาสำเร็จได้เย่วี่หลินเริ่มรู้สึกเสียใจเล็กน้อยหลังจากที่เขาเข้าใจสิ่งที่ฮั่ววี่เฮาพยายามทำพวกเขาไม่ได้เฝ้าดูฮั่ววี่เฮาอย่างใกล้ชิดตั้งแต่ต้นดังนั้นเขาจึงสามารถเข้าใจชิ้นส่วนกลไกอันละเอียดอ่อนที่ฮั่ววีเฮากำลังสร้างอยู่ได้เพียงบางส่วนเท่านั้นฮั่ววีเฮาก็เจ้าเล่ห์มากเช่นกันเขากำลังประดิษฐ์ส่วนประกอบทุกชนิดและส่วนประกอบเหล่านี้ถูกวางแบบสุ่มรอบๆตัวเขาเฉพาะผู้ที่มีระดับพลังจิตวิญญาณของเขาเท่านั้น ที่จะไม่รู้สึกสับสน หรือพบว่าทุกอย่างวุ่นวายฮั่ววีเฮ่าจะทำการเย็บประกบและประกอบชิ้นส่วนของเครื่องจักรต่างๆในตอนท้ายของทุกอย่าง เขาทำให้ข้ากังวลจริงๆ เมื่อไหร่ที่เขาจะเริ่มสร้างแกนกลางการจัดรูปแบบของเขา เขาทำชิ้นส่วนของเครื่องจักรมากเกินไปหรือเปล่า เขามีส่วนประกอบมากกว่า 200 รายการ เขาจะสามารถประกอบทุกอย่างให้กลายเป็นเครื่องมือวิญญาณที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ได้จริงหรือ ข้าดีใจที่ตัดสินใจมาที่นี่ในวันนี้ ข้าหวังว่าเยาวชนคนนี้จะแสดงปาฏิหาริย์ให้ข้าเห็น เย่วี่หลินยืนขึ้นเพื่อให้เขาสามารถสังเกตกระบวนการประดิษฐ์ของฮั่ววี่เฮ่าได้ดีขึ้นเล็กน้อย เย่วี่หลินไม่ใช่คนเดียวที่ดูเขา ในบรรดาผู้ตัดสินทั้ง7มี3คนที่เฝ้าสังเกตเด็กพิการคนนี้ ซึ่งมีส่วนโลหะวางอยู่รอบโต๊ะประดิษฐ์และบนพื้นรอบตัวเขา รองผู้นำของสำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์กำลังนั่งเงียบๆภายในพื้นที่พักผ่อนใต้เวทีการแข่งขัน เธอดูเหมือนว่าเธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นภายในเมืองรุ่งเรือง และการแสดงออกของเธอก็ไม่เปลี่ยนแปลงเลย เธอตะโกนเบาๆเมื่อได้ข่าวว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ เมื่อเสียงตะโกนของเธอเต็มไปด้วยความรังเกียจ รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของหนานกงหวาน ดูเหมือนบางคนจะหนีหางจุดตูดไปแล้ว ถ้าพวกเขาเลือกฝั่งตะวันตกแล้วแล้วก็ การแข่งขันนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับพวกเขา แต่ก็ไม่สำคัญพอที่รองผู้นำและผู้อาวุโสทั้งสี่จะต้องยึดเหนี่ยวเป็นป้อมปราการไว้ การปรากฏตัวของพวกเขายังคงทำให้วิญญาณจางที่พยายามจะแยกออก รู้สึกว่าแนวรบด้านตะวันตกยังคงได้รับการปกป้องยกเว้นว่ามันอ่อนแอกว่าด้านอื่นๆเล็กน้อย ความรับผิดชอบพื้นฐานของสำนักลัทธิวิทยาศาสตร์จะสมบูรณ์ หากวิญญาณจางพยายามฝ่าฟันด้านตะวันตก หน้าผากของฮั่ววี่เฮ่าเริ่มเหงื่อออก อวตารทางจิตวิญญาณของเขาถูกแยกออกจากร่างกายของเขานานเกินไป และในที่สุดผลข้างเคียงของการแยกจากกันนี้ ก็เริ่มปรากฏให้เห็น พลังวิญญาณที่แยกออกจากจิตวิญญาณนั้นผูกพันอย่างใกล้ชิดกับร่างกายดั้งเดิมของเขา การเชื่อมต่อนี้จะอ่อนแอลงเมื่อเวลาผ่านไป และเมื่อการเชื่อมต่อนี้ถูกตัดขาดอย่างสมบูรณ์ ส่วนที่แยกจากกันจะไม่กลับมาสู่ร่างกายของเขาอีกต่อไปและจะกระจาย หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมืองกล่าวว่า สิ่งนี้ไม่เพียงพอที่จะคุกคามชีวิตของฮั่ววีเฮาแต่เขาจะได้รับบาดเจ็บสาหัสอย่างแน่นอน หากสถานการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น มันก็หมายความว่าเขาไม่สามารถแข่งขันได้อีกต่อไป แต่บางอย่างก็เร่งไม่ได้ มีหลายสิ่งที่สามารถทำได้หลังจากการเตรียมการเพียงพอและจำเป็นเท่านั้นด่วนด่วนด่วนฮั่ววีเฮาเกือบจะเสร็จแล้ว กับส่วนประกอบของเขา และเขากำลังเตรียมโลหะหายากที่เขาต้องการสำหรับสร้างแกนกลางการจัดรูปแบบของเขา อย่างไรก็ตาม เขาไม่สามารถเริ่มแกะสลักแกนกลางการจัดรูปแบบที่ในสภาพจิตใจที่อ่อนแอได้ ทั้งหมดที่เขาทำได้คือรอ การแข่งขันยังคงดำเนินต่อไป และเขาจะทำให้ทุกคนเกิดความสงสัยอย่างแน่นอน ถ้าเขาหยุดทำอะไร รองผู้นำของสำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์และผู้อาวุโสทั้งสี่กำลังเฝ้าดูทุกอย่างบนเวทีจากด้านล่าง และพวกเขาทั้งหมดล้วนเป็นวิญญาณจารย์ชั่วร้าย และราชทินนามพรหมยุทธ์ไม่มีใครสามารถคาดเดาได้ว่าปฏิกิริยาของพวกเขาจะเป็นอย่างไร เมื่อพวกเขาตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติกับเขา และทางเลือกเดียวของเขาคือ ถ้าพี่รองของเขาและเขาถูกโจมตี พวกเขาก็จะซ่อนตัวอยู่ในโลกลึกลับของเขา แต่ถ้าสิ่งนั้นเกิดขึ้น อวตารทางจิตวิญญาณของฮั่วหวีเฮาจะไม่สามารถกลับคืนสู่ร่างกายของเขาได้และเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส แล้วเขาจะจัดการและคิดหาสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นได้อย่างไร เร็วขึ้น เร็วขึ้น เขาได้เตรียมวัสดุที่ดีที่สุดที่เขาต้องการสำหรับการสร้างแกนกลางการจัดรูปแบบของเขาแล้ว มีโลหะหายากที่แตกต่างกันถึง 18 ชนิดที่มีสีต่างๆวางอยู่ตรงหน้าเขา ในขณะที่ส่วนประกอบที่เขาทำเสร็จก่อนหน้า ก็เกลื่อนไปทั่วพื้นดิน ใช่ฮั่ววีเฮาและเชียนจือหวนได้ค้นพบความก้าวหน้าในการวิจัยของพวกเขา พวกเขาสามารถทำให้หลักการของอาวุธลับสำนักถังง่ายขึ้น และเครื่องมือวิญญาณที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ที่ง่ายที่สุดที่พวกเขาสามารถสร้างได้ ใช้แกนกลางเพียงแค่ 18 รูปแบบเท่านั้น มือของฮั่ววีเฮ่าไม่กล้าหยุด เขาทำได้เพียงใช้มีดแกะสลักเพื่อเริ่มแกะสลักโลหะหายากเหล่านี้ ให้มีรูปร่างและขนาดที่อยาก ส่วนรายละเอียดคงต้องรอ โลหะหายาก 18 ชิ้นถูกแกะสลักอย่างรวดเร็ว หยุดไม่ได้แล้ว หยุดไม่ได้แล้วฮั่ววีเฮ่ายืนยันในความคิดนี้ เพราะเขาไม่สามารถให้ใครเห็นสิ่งที่เขาทำ และเขาไม่สามารถเปิดเผยช่องโหว่หรือจุดอ่อนใดๆ มิฉะนั้นปัญหาจะเกิดอย่างไม่อาจเพิกถอนได้ แม้ว่าอวตารทางจิตวิญญาณของเขาจะกลับคืนสู่ร่างกายของเขา วิญญาณจารย์ชั่วร้ายเหล่านั้นเชี่ยวชาญในการจัดการกับจิตวิญญาณทุกชนิดฮั่ววีเฮ่าสามารถทำอะไรได้อีก โดยไม่ต้องสร้างแกนกลางการจัดรูปแบบของเขา เขาทำได้เพียงเริ่มประกอบเครื่องมือวิญญาณที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ฮั่ววีเฮ่าชี้ฝ่ามือไปที่พื้น และส่วนประกอบ 7-8 ชิ้นบินไปข้างหน้าเขา เขาประกอบเข้าด้วยกันอย่างรวดเร็ว และประกอบข้อต่อเล็กๆที่คล่องตัว ในเวลาไม่นานก่อนที่เขาจะดูดส่วนประกอบอื่นๆอีกหลายชิ้น และประกอบทุกอย่างต่อไป ขั้นตอนการประกอบนั้นง่ายกว่าการประดิษฐ์ชิ้นส่วนของเครื่องจักรเหล่านั้นมาก มีหลายชิ้นที่คนอื่นรู้สึกมึนงงเล็กน้อยเมื่อมองดู อย่างไรก็ตามฮั่ววีเฮ่าไม่ต้องการแม้แต่ตาของเขาเพื่อดู และเขาใช้เทคนิคนกกระสาจับมังกร เพื่อดูดส่วนประกอบเหล่านั้นมาที่เขา และประกอบเข้าด้วยกันอย่างต่อเนื่อง เขาจะวางชิ้นส่วนของเครื่องจักรที่ค่อนข้างใหญ่ แต่ละชิ้นไว้บนโต๊ะประดิษฐ์อย่างเรียบร้อยก่อนที่จะไปต่อ และมันก็ใช้เวลาไม่นานสำหรับเขาในการประกอบชิ้นส่วนที่ใหญ่กว่า 100 ชิ้น ดังนั้นเขาจะทำอย่างนั้น เย่วี่หลินเฝ้าดูฮั่วหวีเฮ่าอยู่ตลอดเวลา แล้วเขาก็ถอนหายใจด้วยความชื่นชมภายใน เขาจะสร้างแกนกลางการจัดรูปแบบของเขา หลังจากที่ทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้ว แม้ว่าวิธีนี้จะไม่คุ้มค่าแก่การชมเชย แต่ชิ้นส่วนกลไกที่ปราณีตของเขานั้นสวยงามมาก ข้าสงสัยว่าเครื่องมือวิญญาณนี้ทำอะไรได้บ้าง ต้องคุยกับหนุ่มคนนี้หลังจบการแข่งขันนี้